สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ ข้าวเด็กครับ ส่วนประกอบก็จะมี ซีรีเล็กครับ นม แล้วก็ น้ำสุกอุ่น และอาหารเช้าครับโกโก้ครันช์ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนหนึ่งก็ใส่ ซีรีเล็กเข้าไปก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำสุกอุ่นครับ ใส่อีกหน่อยหนึ่ง สำหรับเด็กอ่อนนะครับ ประมาณ6 เดือน ก็สามารถทานได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะทานได้เลยครับสำหรับเด็ก6 เดือนครับ สำหรับ <coughs> เด็ก ที่โตแล้วนะครับ ประมาณสัก2 ขวบอย่างลูกชายผมนะครับ ก็จะ ใส่นมลงไป จะเป็นรสจืดหรือเป็นรสหวานก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอาหารเช้าครับ แล้วประมาณนี้ครับ คนให้เข้ากัน ถ้าอาหารเช้าจะถูกนม กับซีรีแลคครับ มันก็จะนิ่มครับ จะไม่แข็ง ผมลองทานแล้วก็อร่อยดีครับ เหมาะสำหรับเด็ก ตั้งแต่6 เดือนถึง3 ปีครับ อาหารนี้ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ผมจะใส่นมไปอีกหน่อยครับ เพราะว่ามันจะแห้งเกินไป ประมาณนี้ครับ ครับผม หลังจากคนในที่ครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ก็ทานได้เลยครับ ครับผมอาหารเช้าสำหรับเด็กครับ แค่นี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับผม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม